สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือสำหรับคนที่อาจจะเป็นแฟนก็ได้ คนคุยก็ดี คนที่ชอบก็ได้นะ อยากรู้เหลือเกินว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมนะสำหรับคนที่แบบว่าเฝ้ารอนะ หรือใฝ่ฝันอยากจะเจอคนคนนั้น คืออาจจะเคยได้เจอกันมาแล้วนะคะ แล้วก็เอ้ยมันจะมีโอกาสที่เราจะได้เจอกันอีกหรือเปล่า เออ เดี๋ยววันนี้มา เอ่อเลือกไพ่ไขข้อข้องใจกัน ว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกไหม เออนะ เดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ ก่อนที่จะเลือกเนี่ยทำสมาธิกันก่อนเหมือนทุกครั้งเพื่อความแม่นยำเนาะนะคะอ่ะ เดี๋ยวขอสับไพ่ก่อน กองที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่อ่ะก่อนที่จะเลือกทำสมาธิกันก่อนนะจ๊ะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดโอเคแล้วเนี่ยหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆหายใจออกยาวๆเนาะ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามตรงหว่างคิ้วออกไปนะคะ นึกถึงหน้าของคนที่เราอยากจะรู้เนี่ยว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหม สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังไม่โอเคก็กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ว่าจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมนะคะ หากคุณรู้สึกสับสนนะทำสมาธิใหม่ค่ะนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตา สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจมากที่สุดอีกรอบนึง หากคุณก็ยังสับสนอยู่ดีนะ ลองทำสมาธิไปอีกสัก สามสี่ รอบ ถ้า สามสี่ รอบเราก็ยังสับสน ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ ใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกัน เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ไล่ไปตามลำดับแบบนี้ ไปฟังคำนายกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งค่ะ มาลุ้นกันว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหม หนึ่ง สอง และสาม โอ้โห นี่คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกเนี่ยโอ้คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะคะโอ้ยพูดไม่ถูกเลยนะตะกุกตะกักไปหมดเลยนะต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะคะเอ้ยดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นพรหมลิขิตเป็นคู่บุพเพสันนิวาสโอ้คุณกับเขามีความเขาเรียกว่า มีความมีความบุพเพสันนิวาสอะมีความเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเป็นเหมือนพรหมลิขิตอะ น่าจะเคยเป็นคู่กันไหมก่อน เออคุณกับเขามีโอกาสจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนเพราะคุณกับเขามีดวงชะตาที่ต้องกันเหมือนกับว่าเคยผูกพันกันมาก่อนเหมือนกับว่า มีความเป็นดวงคู่คู่ เขาเรียกว่าคู่บุพเพสันนิวาสนะหรือมีมีลักษณะของการเป็นแบบพรหมลิขิตอ่ะอืมเพราะฉะนั้นเราต้องบอกเลยว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าดวงชะตาของคุณกับเขาเนี่ยมันมีความสมพงษ์กัน ดูเหมือนกับว่าเคยเป็นคู่กันมาก่อนหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าการที่คุณกับเขาได้เจอกันน่ะมันเป็นเพราะพรหมลิขิตเป็นเพราะบุพเพสันนิวาสแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอน นะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณกับเขามันมีดวงที่สมพงษ์กันมันเป็นดวงชะตาที่ผูกกันไว้อะมีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสที่จะได้ ประสบพบเจอกันอีกอย่างแน่นอนนะมันเหมือนกับว่ามีมีแรงดึงดูดอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้คุณกับเขาได้เจอกันแล้วมันก็ต้องบอกเลยว่าสายใยความผูกพันหรือ ดวงชะตาที่ผูกพันกันเนี่ยมันยังไม่ได้ขาดหายกันไปยังไงยังไงคุณกับเขาจะต้องได้เจอกันอีกแน่ๆนะดวงชะตาผูกกันไว้ค่ะดวงชะตาผูกกันไว้ดวงจิตดวงใจผูกกันไว้นะสายสัมพันธ์ผูกกันไว้ดวงชะตามันเหมือนกับว่าผูกพันกันไว้อะค่ะเพราะนั้นแล้วมีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนมีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกนะดวงชะตาเป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกันมาเนิ่นนานเพราะฉะนั้นยังไงยังไงคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนโอ้ นะเตรียมตัวให้ดียังไงยังไงคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกแน่ๆนะคะดวงชะตามันผูกพันกันอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นจะมีโอกาสวนเวียนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนมีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอนมีโอกาสที่คุณกับเขาจะหาทางหรือว่าเดินทางมาเจอกันอีกอย่างแน่นอนโอ้ เนาะใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่สองค่ะมาดูกันว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกไหมหนึ่ง สองและสามค่ะ อืม ดูมีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันเนาะการจะได้เจอกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยดูมีบททดสอบมีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันเนาะเหมือนกับว่าไม่ได้เจอกันโดยง่ายๆเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะถามว่าจะได้เจอกันอีกไหมเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าโอกาสจะได้เจอกันมันเหมือนกับเราต้องพยายาม สำหรับคุณนะคนที่เลือกกองที่สองถ้าคุณต้องการเจอเจอกับเขาอีกหรืออยากจะเจอกับเขาอีกมันต้องมีความพยายามมาร่วมด้วยเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะโอกาสที่จะได้เจอกันมีแต่เหมือนกับว่ามันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือว่า มีโอกาสได้เจอกันโดยง่ายมันเหมือนกับว่าต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะต้องพยายามต้องพยายามด้วยตัวเองต้องขวนขวายนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันจะมีปัญหาอุปสรรคนะทำให้แบบว่าโอกาสจะได้เจอกันมันก็จะยากหน่อยแต่โอกาสจะได้เจอกันอ่ะมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไพ่มันขึ้นพลังงานเหมือนกับว่ามันต้องพยายามนั่นหมายความว่าจะ นั่งรอนอนรอเฉยๆไม่ได้นะนะต้องพยายามนะหาโอกาสให้ตัวเองไปในที่ที่เขาชอบไปนะหรือว่าไปหากันหรือหรือพยายามอะไรบางอย่างอะค่ะมันถึงจะมีโอกาสที่จะได้เจอกันไม่อย่างนั้นนะต้องบอกเลยว่ามัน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 ถ้ารอเฉยๆมันจะยากนะแต่โอกาสจะได้เจอกันมันมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าต้องพยายามนิดนึงนะคะจะชิลๆเฉยๆนอนรอนั่งรอไม่ได้นะจ๊ะถ้าอยากจะเจอกันต้องบอกว่าต้องมีแรงผลักดันนะมี reaction บางอย่างนะถึงจะได้เจอกันนั่นเองเออนะใครสบายใจก็รับคำแนะนำไปปฏิบัติใครที่ไม่สบายใจก็ ผ่านไปวางไว้ตรงนี้นะคะเอาแนวทางหรือ คำแนะนำดีๆไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตแล้วกันนะเออโอเคอะเดี๋ยวต่อไปจะไปถึงกองที่สามกันแล้วนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยเออสำหรับใครที่กองนี้รู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยสบายใจอย่าลืมไปฟังกองที่คุณเลือกไว้ในตอนต้นที่สับสนด้วยนะจ๊ะเนาะอ่ะไปฟังกองที่สามกันเลยค่ะมาค่ะกองที่สามกันแล้วมาดูกันว่าคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกไหมหนึ่ง สองและสามค่ะอืมนี่ไม่ใช่แค่คุณที่อยากจะเจอกับเขานะเขาก็อยากจะเจอกับคุณนะแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเร็วๆนี้มีลุ้นว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณด้วยค่ะเออนะเขาจะหาเรื่องมาเจอคุณเขาจะหาทางมาเจอคุณเขาจะหาเวลาจัดแจงเพื่อมาเจอกับคุณคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะจ๊ะเออนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสได้เจอกันแน่ๆคุณอยากเจอเขาเขาก็อยากเจอคุณเขาจะจัดสรรเวลาหรือหาโอกาสวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาเจอกับคุณอีกอย่างแน่นอนค่ะดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสเลยว่าเร็วๆนี้เขามาหาคุณแน่เร็วๆนี้เขาเดินทางมาหาคุณแน่เร็วๆนี้คุณกับเขาได้เจอกันแน่เพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับว่าใจเขามาแล้วนึกออกปะตัวอาจจะอยู่ที่ไหนแต่ใจอยากจะเดินทางมาหาคุณเต็มที่แล้วอะเออเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกเพราะว่าเขาขวนขวายจะเจอคุณเพราะว่าเขาอยากจะเจอคุณเพราะว่าเขาอยากจะมาหาคุณเพราะว่าเขาคิดถึงคุณยังไงล่ะโอ้เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะนะคุณอยากเจอเขาเขาก็อยากเจอคุณและเขาจะขวนขวายหาหนทางเพื่อจะมาเจอคุณด้วยนะหรือมีความพยายามที่จะมาเจอคุณด้วยเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้เตรียมตัวให้ดีมีโอกาสได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะคะยังไงยังไงเขาจะหาทางมาเจอคุณแน่ๆยังไงยังไงคุณกับเขาจะได้เจอกันอย่างแน่นอนมันมีความพยายามอยู่ในนี้นึกออกปะมันมีความพยายามที่จะเจอมันมีความรู้สึกอยากจะเจอของเขาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคุณกับเขาได้เจอกันอีกแน่เพราะเขาอยากจะเจอคุณเพราะเขาคิดถึงคุณเพราะเขาอยากจะพบกับคุณอีกครั้งหนึ่งนึกออกปะเออนะ ใครแล้วนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะกองที่สี่มาดูกันว่าเขากับคุณจะได้เจอกันอีกไหมหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้โห หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะบุญพาวาสนาส่งคุณกับคุณคุณกับเขานะสองคนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีบุญที่เกื้อหนุนกันนะเออมีบุญสัมพันธ์กันเออแล้วก็มีความเชื่อมร้อยมีความเชื่อมโยงมีสายสัมพันธ์ต่อกันมีดวงที่สมพงษ์กันทำให้คุณกับเขามีโอกาสได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนว้ายนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีก ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะ มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตบันดาลชัดพาโดนให้มาพบกันทันใดมันเป็นเรื่องของบุพเพสันนิวาสที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่คลาดแคล้วกันไปโอ้เพราะฉะนั้นแล้วคุณกับเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณกับเขาว่ามันเหมือนกับว่ามีความผูกพันกันมาทำให้มีโอกาสได้เจอกันอีกนะคะทำใจสบายๆเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่าถ้าจะได้เจอนะอยู่ๆจะเจอก็เจอแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอย่าเฝ้าอย่าเขาเรียกว่าอย่าอย่าดำดิ่งนะหรือว่าวิตกกังวลมากเกินไปเพราะพลังงานลบๆอาจจะทำให้มันล่าช้าออกไปเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันเหมือนกับพอเราชิลๆเราสบายๆอยู่ๆก็ได้เจอกันแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนได้เจอกันอีกแน่ๆเพียงแต่ว่าต้องทำใจสบายๆทำใจร่มๆทำใจให้เป็นพลังงานบวกเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยบุญบุญสัมพันธ์กันค่ะนะมีสายสัมพันธ์ต่อกันนะคะมีดวงที่สมพงษ์กัน มีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนนะแค่ทำใจให้สบายทำพลังงานชีวิตของเราให้สดใสสดชื่นเข้าไว้มีพลังงานบวกๆเข้าไว้นะร่าเริงแจ่มใสเข้าไว้ยิ่งเรามีพลังงานที่แบบเป็นอะไรที่มันสบายๆอ่ะอยู่ๆก็จะได้เจอกันแบบสบายๆเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดเราเฝ้ารอเฝ้าฝันหรือว่า กังวลใจมากเกินไปพลังงานลบมันปิดกั้นสิ่งดีๆออกไปหมดเลยนะมันกลบความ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 ดีงามความสมหวังไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณเนี่ยเขาจะได้เจอกันอีกอย่างแน่นอนแต่ต้องทำใจให้สบายปลอดโปร่งโล่งสบายนะพลังงานดีๆจะเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณได้อย่างง่ายแล้วมีโอกาสที่จะได้เจอกันแบบเซอร์ไพรส์แบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะเออนะใครแล้วก็นายหญิงนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย